เป็นยังไงกันบ้างครับกับ KAMEN RIDER GOTCHARD ตอนที่หนึ่งเท่าที่ผมอ่านหลายๆความเห็นมาก็ดูจะไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมเองก็คิดคล้ายๆกันแต่จะออกไปในแนวของความน่าเสียดายซะมากกว่าเพราะจริงๆตอนที่หนึ่งนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้มีธงที่โฮทาโร่จะต้องได้แปลงร่างในตอนท้ายก็เลยทำให้เนื้อเรื่องถูกเล่าออกมากันแบบเร็วมากหลายๆจุดที่ควรจะเน้นอารมณ์หรือขยายความกันได้ก็ถูกตัดออกไปซะเยอะเช่นการพบกันของคูโดฟูกะและโฮทาโร่ผมว่ามันควรจะยาวกว่านี้มากๆทำให้โฮทาโร่รู้สึกมีความผูกพันอะไรด้วยสักหน่อยเพื่อที่จะส่งอารมณ์ไปตอนที่ฟูกะต้องเสียสละให้โฮทาโร่หนีรอดจะได้ดู impact กันมากกว่านี้เอาจริงๆตอนนี้ขยายออกมาเป็นตอนครึ่งหรือสองตอนก็ยังได้แต่ก็อย่างว่านะครับของเล่นต่างๆถูกปล่อยออกมาแล้วการแปลงร่างและฉากต่อสู้ในตอนแรกก็เป็นสิ่งจำเป็นอีกจุดที่น่าเสียดายเช่นกันและก็น่าจะเป็นจุดอ่อนหลักๆของเนื้อหาในตอนนี้กันเลยก็คือแรงจูงใจในการแปลงร่างครั้งแรกของโฮทาโร่นั้นดูไม่หนักแน่นพอถ้าเราลองย้อนกลับไปดูเรื่องที่พระเอกไม่ได้เป็นไรเดอร์มาก่อนแค่ยุคเรวะกันก็ได้อย่างเซโร่วันเซเบอร์รีไวส์สามตัวละครนี้จะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือพวกเขาจะต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่สิ้นหวังสุดๆแล้วต้องการพลังถึงจะได้เข็มขัดแปลงร่างมาทีนี้โฮทาโร่กลับไปได้เข็มขัดมาก่อนมันก็เลยดูผิดจังหวะกันเล็กน้อยเท่านั้นไม่พอจากที่ผมพูดไปก่อนหน้าเรื่องการเสียสละของฟูกะมันควรจะ impact กับโฮทาโร่มากกว่านี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันดูง่ายกันเกินไปหน่อยส่วนการต่อสู้ที่ดูธรรมดาอันนี้ผมพอเข้าใจได้ถ้าอ้างอิงจากในหนังโรงฤดูร้อนของกีส KAMEN RIDER GOTCHARD จะสามารถแปรธาตุแล้วก็ต่อสู้ได้ด้วยแต่อันนี้โฮทาโร่ยังไม่ได้เป็นนักแปรธาตุก็เลยได้แค่เตะต่อยธรรมดานะครับซึ่งในเรื่องก็เลือกที่จะมีร่าง Wild Mode ทำให้ดูน่าสนใจกันไปแทนส่วนเรื่องภาพแตกหรือการแสดงแข็งผมเองก็ไม่ได้ติดอะไรมากก็เอาเป็นว่าผมก็เอาใจช่วยให้ตอนต่อๆไปทำออกมาได้ดีกว่านี้นะครับแล้วถามว่ามีเรื่องที่ชอบกันบ้างไหมก็มีนะครับอย่างแรกก็คงจะเป็นเรื่อง location ที่ใช้ถ่ายทำอย่างโรงเรียนมัธยมผมชอบที่มีฉากล็อกเกอร์รองเท้ามันดูเป็นหนังวัยรุ่นกันดีและผมก็ชอบบรรยากาศของโรงเรียนนี้มากกว่าของโฟเซ่อยู่น้อยๆอีก location ที่เตะตาผมก็คือฉากสถานีรถไฟ ผมว่าไม่เคยเห็นกองถ่ายไรเดอร์หรือเซนไตใช้ฉากแบบนี้กันเท่าไหร่ก็ดู real ๆกันดีเพราะบางทีผมก็ค่อนข้างแปลกใจว่าทำไมเรื่องไรเดอร์ไม่เคยมีฉากสถานีรถไฟกันเลยเหล่าเคมี่ต่างๆก็ให้อารมณ์โปเกมอนกันดีผมชอบที่แต่ละตัวมีเสียงพูดกันได้ด้วยนี่แหละส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจในตอนนี้ก็มาพูดถึงเรื่องราวเบื้องหลังกันก่อนนะครับในส่วนที่มาของชื่อก็อตชาร์ดก็มาจากคำว่ากาชากาชาร่วมกับคำว่าการ์ดตรงนี้ผมขยายความเพิ่มเติมนิดนึงก็คือเป็นการพูดถึงลูกเล่นเข็มขัดที่เวลาแปลงร่างตัวการ์ดก็จะเข้ามาชนกันนั่นก็คือถึงแม้ว่า keyword ในเรื่องนี้ก็คือคำว่าก็อตชาแต่สิ่งที่มาก่อนก็คือกิมมิคของเล่นคำว่าก็อตชาได้ถูกคิดขึ้นมาทีหลังก็กึ่งๆเป็นเรื่องบังเอิญที่สามารถเอาทั้งสองเรื่องมาเข้ากันได้พอดีในส่วนกิมมิคหลักของเรื่องนี้อย่างการ์ดทางทีมงานก็ค่อนข้างระมัดระวังเพื่อให้มันดูแตกต่างจากผลงานที่ผ่านมาเช่น Kamen Rider Blade แล้วก็ Decade สำหรับนางเอกของเรื่องนี้คุโดรินเนะทางทีมงานก็บอกกันว่าเธอจะไม่ใช่แค่ตัวละครหญิงแต่จะนับว่าเป็นหนึ่งในตัวเอกกันเลยรินเนะกับโฮทาโร่รินเนะกับโฮทาโร่ทั้งคู่จะเป็นคนดำเนินเรื่องเหมือนกับ Kamen Rider Double ซึ่งจุดนี้ทางทีมงานก็ยังคงย้ำว่ารินเนะมีความสำคัญกับเรื่องนี้มากและก็มีความเสี่ยงที่ตัวละครนี้จะออกมาดูน่ารำคาญกันได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวนักแสดงว่าจะสามารถทำออกมาได้ดีกันขนาดไหนผมว่าก็ดูน่าสนใจเลยนะครับถ้าก็อตชาร์ดจะมาแนวพระเอกนางเอกช่วยกันต่อสู้กับศัตรูดู setting ในตอนนี้ก็มาแนวตรงข้ามกันเลยอีกด้วยอย่างรินเนะดูจะเป็นคนที่ไม่มีความฝันเพราะมีเส้นทางชีวิตที่ถูกกำหนดกันเอาไว้แล้วแต่โฮทาโร่มีความฝันและก็ยังไม่มีเส้นทางที่ชัดเจนและชื่อนามสกุลของโฮทาโร่อิจิโนเซะก็มีคันจิที่เป็นเลขหนึ่งเขียนกันเอาไว้อยู่ส่วนรินเนะก็คือคูโดมีคันจิตัวเลขเก้าซึ่งเลขหนึ่งกับเลขเก้ารวมกันก็กลายเป็นสิบที่เป็นกฎในการผสมการ์ดของเรื่องนี้กันเลยชงมากันขนาดนี้ผมก็คาดหวังว่าเธอจะไม่จางแบบเรื่องก่อนๆแล้วนะครับพูดถึงเรื่องราวของการแปรธาตุเราก็จะเห็นว่าการจะแปรธาตุต้องมีกล่าวคำพูดออกมากันด้วยซึ่งอันแรกก็คือเวทมนต์ที่ใช้เปิดประตูเข้าเรนคินอะคาเดมี่สิ่งที่อยู่เบื้องล่างย่อมเหมือนสิ่งที่อยู่เบื้องบนและสิ่งที่อยู่เบื้องบนย่อมเหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่างเพื่อสร้างปาฏิหาริย์นั้นเป็นหนึ่งเดียวและอันที่สองเวทมนต์ที่เสกใบไม้ให้มีชีวิตทุกสิ่งล้วนเกิดมาจากหนึ่งเดียวโดยการปรับเปลี่ยนอันนี้ถ้าใครที่เคยฟังที่ผมเล่าข่าวมาก็คงพอจะรู้ว่าทั้งสองประโยคนี้ถูกอ้างอิงมาจากจารึกมรกตของแอร์เมสทริสเมกิตุสที่มีอยู่กันจริงๆซึ่งจารึกนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบสามบทก็แปลว่าในเรื่องน่าจะได้เอามาใช้กันครบอย่างแน่นอนอีกจุดที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะกำลังมีคำถามในหัวก็คือฉากที่รินเนะใช้ใบไม้เพื่อหยุดสตรีมไลเนอร์ก็ดูมีความคล้ายกับด็อกเตอร์สเตรนจ์เลยนะครับก็ทำให้ชวนงงว่า สรุปแล้วการแปรธาตุคือยังไง นี่มันเวทมนต์ไม่ใช่เหรอ ทางเว็บ Official ก็อธิบายกันว่า การแปรธาตุในเรื่องนี้ก็คือ การมอบชีวิตให้กับสิ่งที่ไม่มี ใบไม้ลอยได้ เพราะว่ามันมีชีวิต หินที่ร่วงหล่นมีชีวิต และเปลี่ยนเป็นเครื่องบินกระดาษ หลักๆก็จะเป็นการมอบข้อจำกัด และทำให้มันดูมีความแตกต่างจากเวทมนต์ ถ้าถามผมว่าสีข้างถลอกไหม ผมว่าก็นิดหนึ่ง แต่เอาเป็นว่าก็ลองดูกันไปก่อนละกันนะครับ และเรื่องราวอื่นๆในตอนนี้แหวนของนักแปรธาตุจะมีด้วยกันสามสี ไล่ตามลำดับขั้นขึ้นไปก็คือ น้ำเงิน เขียว แดง รินเนะมีอัญมณีสีน้ำเงิน ส่วนมินาโตะมีสีแดง ฟูกะมีสีแดงเหมือนกัน แต่ตัวแหวนของเขาจะเป็นสีทอง แหวนก็จะเป็นสัญลักษณ์ของนักแปรธาตุ และก็น่าจะเป็นแหล่งพลังของนักแปรธาตุกันด้วย ส่วนฮอปเปอร์วันก็ถูกออกแบบมาให้ดูน่ารัก เพื่อที่คนที่ไม่ชอบตั๊กแตนจะได้สามารถดูกันได้ ช่วงท้ายอาจารย์มินาโตะก็ได้พูดกันว่าการแปรสภาพต่อเนื่องของมนุษย์และเคมีมีครั้งล่าสุดก็คือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อน แบบนี้ก็แปลว่าอาจจะมีก็อตชารุ่นแรกอะไรแบบนี้กันหรือเปล่า และสุดท้ายใบหน้าพ่อของโฮทาโร่ก็ถูกบังเอาไว้อยู่ตามคาด จะมีเซอร์ไพรส์อะไรกันไหม แต่ผมว่าอาจจะไม่มีอะไรเลยกันก็ได้ ในตอนต่อไปหลังจากที่ได้แปลงร่างเป็น KAMEN RIDER GOTCHARD โฮทาโร่อยากจะรู้เรื่องราวของเคมีให้มากกว่านี้ และคุณครูของเขามินาโตะก็ได้แนะนำให้โฮทาโร่มาเป็นนักแปรธาตุ ฉันจะกลายเป็นนักแปรธาตุอย่างนั้นหรือ แต่การจะเป็นนักแปรธาตุนั้นมีบททดสอบอยู่ จากคำพูดของรินเนะการผ่านบททดสอบนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้พลังของแหวน ขณะเดียวกันคาชิคิเพื่อนร่วมชั้นของโฮทาโร่ได้พบกับสเก็ตบอร์ดลึกลับ มันคือสเก็ตบอร์ดที่พูดได้ และเล่นอย่างสนุกสนานกับเด็กๆ แต่มันได้กลับกลายเป็นปีศาจ โฮทาโร่กับพลังของคาเมเดอร์ รินเนะกับพลังการแปรธาตุจะช่วยเคมี่เอาไว้ได้ไหม และบททดสอบการเป็นนักแปรธาตุของโฮทาโร่เขาจะผ่านไปได้หรือไม่ ในตอนไล่ล่าแปรธาตุสเก็ตบอร์ดสลับตอนหน้าก็คงจะเป็นการปูเนื้อเรื่องที่โฮทาโร่จะได้กลายมาเป็นนักแปรธาตุก็หวังว่าเรื่องราวต่างๆก็น่าจะชวนติดตามมากขึ้นกันนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆก็จะมีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ประจำเรื่องนี้ Go Dash ที่ดูทรงแล้วก็คงจะได้ใช้กันไม่กี่ตอนกันเหมือนเดิม และจากภาพตัวอย่างเราก็น่าจะได้เห็นร่าง Wild Mode ของร่างฟอร์มโอโดริแมนทิสกันอีกด้วย แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ KAMEN RIDER GOTCHARD ในตอนที่หนึ่งนี้ ชอบหรือไม่ชอบยังไง หรือมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ